สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพามารีวิวตู้ประกอบใหม่ 3x6 ที่นำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ store ห้อง clean room ห้องปฐมพยาบาล หรือบางท่านก็นำไปดัดแปลงเป็นห้องร้านกาแฟ ก็สามารถ ใช้ตามความต้องการของทางลูกค้าครับ ตัวนี้รายละเอียดของตัวตู้เนี่ยผมนำมาเสนออย่างนี้ครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 เคลียร์นอก โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมอก แล้วก็พ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริง TOA Krypton สีน้ำเงินอย่างที่เห็นในภาพ G370 ครับ ตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู ตัวผนังและหลังคาของตัวตู้อย่างที่เห็นเป็นสีขาว จะใช้วัสดุเป็น showcase Isowall ก็คือแผ่นฉนวนกันความร้อนสำเร็จรูป ซึ่งมีโฟมอยู่ตรงกลางเป็นโพลีสไตรีนโฟมความหนาอยู่ 2 นิ้ว แล้วก็จะมีอย่างถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกก็จะมีแผ่นเหล็ก 2 ฝั่ง แล้วก็จะมีโฟมอยู่ตรงกลางที่เป็นโฟมขาว ซึ่งโฟมตัวนี้คุณสมบัติของเขาคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นอยู่ เวลาติดตั้งเครื่องปรับอากาศสามารถที่จะ ประหยัดค่าไฟของเครื่องปรับอากาศได้ค่อนข้างเยอะครับ มาดูรายละเอียดกันต่อครับ ตัวตู้ด้านหน้าตามโปรโมชั่นจะเป็นประตูบานเปิด โทษทีครับประตูบานเลื่อนสลับขนาด1.80 เมตรสูง 2 เมตร และจะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับขนาด 1 เมตรคูณ 1 เมตรจำนวน 2 ชุด อย่างที่เห็นครับก็เป็นบานเลื่อนสลับกรอบอลูมิเนียม ให้เรียบร้อย มีกันศาสตร์บางใบให้เรียบร้อย ส่วนสำหรับในของประตูก็จะมี ตัวกระจกบานเลื่อนสลับอย่างที่เห็นครับนี่ก็เลื่อนสลับได้ 2 ฝั่ง1เมตร80 สูง 2 เมตรครับตัวนี้ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกด้านหน้า 6 เมตรของตัวตู้ ในส่วนของด้านข้างด้าน 3 เมตร อย่างที่เห็นครับจะมีตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียสลับต่อไฟเข้า ก็สามารถจ้ำไฟได้ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีสายกราวและแท่งกราวให้ตัวนี้แนะนำตอกลงพื้นด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นด้านทึบด้าน 3 เมตรของตัวตู้อีกหนึ่งฝั่ง มาดูในส่วนของด้าน 6 เมตรด้านหลัง ด้าน 6 เมตรด้านหลังอย่างที่เห็นก็คือจะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วแบบมีฝาครอบให้อีก 1 ชุด ด้านหลังตัวนี้เป็นผนังทึบทั้งหมดครับ ซึ่งทางลูกค้าสามารถที่จะเพิ่มตำแหน่งประตูหน้าต่าง หรือย้ายสลับตำแหน่งประตูหน้าต่างจากด้านหน้าไว้ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาได้ทั้งหมดครับ ส่วนด้านนี้เป็นด้าน 3 เมตรด้านทึบอีกหนึ่งฝั่งของตัวตู้ครับ นี่คือ ภาพรวมของตู้ 3x6 ใบนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดของภายในกันบ้างครับ ขออนุญาตปิดประตูก่อนครับ โอเค นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ผมมาขอเริ่มที่ระบบไฟฟ้ากันก่อน ระบบไฟฟ้าจะมีทางเข้าจะมีสวิตช์ปิดเปิดซึ่งควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศและ ตัวหลอดไฟครับ ไล่ลงมาใต้สวิตช์ปิดเปิดของ Panasonic จะไล่ลงมาที่ปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic 1 ชุดตรงนี้ครับแล้วก็สายไฟจะถูกเดินในท่อเป็นของยาสกิไล่ไปเรื่อยๆมาฝั่งนี้ครับ จนมาถึงที่ตู้ควบคุมตัวนี้ใช้ของเลเซอร์ มี main circuit ให้เรียบร้อยสลับเครื่องปรับอากาศเรียบร้อย และก็จะดูในส่วนของพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่เห็น มีตัวพัดลมดูดอากาศแล้วก็ตัวชุดปลั๊กอีกหนึ่งชุดหลอดไฟจะเป็น LED T8 ของ Philips 20 วัตต์จำนวน 2 หลอดครับ นี่คือในส่วนของประตู ที่เห็นแล้วก็มาดูในส่วนของหน้าต่าง หน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนสลับให้ 2 ชุด นี่อีกหนึ่งชุดครับ เลื่อนสลับ แบบนี้ครับ นี่ในส่วนของผนังและหลังคาอย่างที่ผมแจ้งไป ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นก็สบายใจได้แล้วก็เรื่องความเย็นกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟอย่างที่สังเกตดูเสียงผมจะชัดเจนและก้องขึ้นเมื่ออยู่ในตู้นี่คือคุณสมบัติของฉนวนกันความร้อน Showcase Isowall ซึ่งใช้เป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตู้ใบนี้ครับ ในส่วนของตัวพื้นจะเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลของ Star Flex เกรดส่งออกแล้วก็พื้นคิ้วบัวยางรอบตู้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่คือภายในตัวตู้ทั้งหมดเดี๋ยวผมแพนดูให้อีกหนึ่งรอบครับ โอเค ตู้ตัวนี้ครับก็จัดเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าเราผลิตเป็นล็อตแล้วก็ราคาโปรโมชั่นเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่เว็บไซต์หน้าแรก www.containershowcase.com หรือ สอบถามข้อมูลทาง Line OA @containershowcase ตู้ประกอบใหม่ 3x6 แบบประตูบานสไลด์คู่ตัวนี้ อย่างที่ผมแนะนำไปสามารถใช้ทำเป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ หรือห้อง store เก็บของ ได้ครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปคือมีโปรโมชั่นอยู่ก็สนใจก็ติดตามกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ